นี่ค่ะพี่น้องข้าวเบื่อว่างหันที่เฮาตำ ลูกโดด พริกอ่อนๆ ข้าวเหนียว นึ่งแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้อง ยังร้อนๆอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แนวกินง่ายๆค่ะ สดฮ้อนๆเนาะจ้ะ เครื่องบ่หลายค่ะพี่น้องเฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะ พริกหอมแดงจ้า
ลองมันฟุ้งนะ
มันฟงบ่ ครัวเทือนกะ แพะมาทายให้เนาะค่ะ
ฟุ้งละ
ฟงหนึ่ง มาพี่น้อง หน่อไม้เขาเฮ็ดไว้สะดวกสะดวกซื้อมาจากตลาด 20 บาท หน่อไม้นี่คือยังดิบอยู่ด้วยจ้ะยังไม่ได้ต้มเนาะใส่น้ำยานางเขาเจ้าขายถุงละ20พี่น้อง อันนี้ม้วยใส่น้ำน้อยนึงเด้อเพื่อความเจือจาง ใส่น้ำนิดนึงนะจ๊ะ เทลงไปเลยจ้ะ ถุงละ20ตลาดพิบูลด้วยจ้ะ
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
ซื้อมาเมื่อวานนี่เอามาแช่ตู้เย็นไว้คืนนึง เครื่องแกงเนาะตำไว้บางหัน ใส่อันนี้ด้วยทีเด็ด
ทีเด็ด
ทีเด็ดดินี่ โอเค สูตรอีสานเนาะให้น้ำข้นๆเนาะค่ะพี่น้องข้าวเบือก็คือข้าวสารข้าวเหนียวแช่น้ำไว้15นาที แล้วเอามาตำเนาะ ใส่ในน้ำแกงหน่อไม้เขาก็จะเป็นข้นๆ ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวโพดได้เนาะ ได้อยู่จ้ะใส่แทนกันได้อยู่ ได้ที่แล้วโอเค ฟักทองอู้ ใส่ฟักทองลงไปจ้ะใครมีเห็ดฟางเห็ดอะไรก็ใส่ได้ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดฟางเห็ดหยังก็ใส่ได้
ใส่หมูก็ได้
ใส่หมูสามชั้นก็อร่อยเนาะ
อร่อย
นี่ค่ะพี่น้องข้าวเบือว่างหันที่เฮาตำ นี่ให้มันแตกๆหน่อยนะมันจะได้ไม่ติดก้นหม้อเนาะ แล้วก็ ลูกโดด พริกอ่อนๆ ปลาร้าฟึบลงไปจ้ะเกลือด้วยค่ะพี่น้อง เกลือนิดนึงค่ะ ผงนัวค่ะพี่น้อง ลงไป นี่ โอเค นี่มาเปิดดูจ้า อุ้ย ควัน น้ำหามเลย คนกันด้วยแบบนี้ ดูน้ำข้นมากดู ข้าวเบือค่ะพี่น้อง สุกแล้วบ่บักอื้อน้องเบม
จิ้มจิ้มดู
นี่อู้นี่ ข้นๆเลยค่ะพี่น้อง ชิมรสชาติเนาะ ชิมก่อนนะ เฮ็ดกับข้าวซิม จังสิฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บไง อุ้ยนัวมาก
นัวมาก
แค่นี้เลยจบ บัดนี้เฮาสิใส่ผักเด้อค่ะพี่น้อง นี่ผักของเราจ้า <laughs> ผักกะแยงแล้วก็ผักนางตู่ค่ะพี่น้อง
ผักกะแยงทำไมมันเหี่ยวจัง
ซื้อมา2 วันแล้วไง ใส่ลงไปค่ะ ใครมักผักขาก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราชอบแค่นี้เนาะ ปิดไฟเลยจ้า
ต้องคนบ่อยๆนะ ไม่งั้น ดากจะไหม้
บ่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไอ้นี่ ตีให้มันแตกตอนนั้นแล้วไง ตอนเข้าเบือให้ไม่ได้ให้มันเป็นก้อนมันก็ไม่เป็นไรเด้
เนาะ
เรียบร้อยละอุ้ยหอมค่ะ
หอมมาก
อุ้ยหอมผักกะแยงค่ะพี่น้อง น้ำข้นๆเลยค่ะพี่น้อง ให้ดูจ้า โอเค น่ากินมากน้องดู สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องเมนูคิดอยากเมนูคิดถึงบ้าน แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงหอมๆค่ะ แกงแล้วไม่ใส่บักอื้อค่ะพี่น้องน้ำข้นๆเนาะค่ะ กินกับส้มผัก ส้มกะหล่ำ ข้าวเหนียว นึ่งแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้อง ยังหอนๆอยู่จ้ะ จ้ำ ข้าวเหนียวนึ่งน้ำหวานเนาะค่ะ สูตรพี่บ่าวแดงแซ่บนัว ลูกโดด พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะค่ะมื้อนี้ หน่อไม้ ซื้อแบบว่าเพิ่นฝานใส่อันน้ำยานางไว้เนาะจ้ะถุงละ20 บาท เอามาแกง แซ่บ อย่าว่ากิน <coughs> บ่ลงทุนเด้อพี่น้อง เมนูคิดอยากจ้ะ แซ่บ ข้าวเหนียว มีความหอมของน้ำสีนะจ๊ะ หอมกลิ่นแบบคล้ายๆบลูฮาวายเบาๆ แล้วก็มีรสชาติออกหวานนิดนึง เดี๋ยวมีคลิปผ้าหนึ่งนำพี่น้อง ช่วงนี้ ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้อง คนไข้หลาย เหมือนกับเป็นหวัด กะฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อจ้ะช่วงนี้ยุงลายก็หลายหลาย งานแห่เทียนอุบลกะ เริ่มจัดบูธแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใครอยากมาเที่ยวเนาะ มาดูความงดงาม ศิลปะ ของเทียนพรรษา ผักกะแยง ผักอีตู ลูกโดด ลูกโดด บางคนก็ใส่ปลาหมึกนำเนาะพี่น้อง หมึกแห้งก็แซ่บ เพิ่มความกลมกล่อมความนัวไปอีก คัก อิ่มพอดีค่ะพี่น้อง บ่สำบายปานใด เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่บักอึ ใส่ผักกะแยงหอมๆ กินกับส้มผัก ข้าวเหนียวสีฟ้า แซ่บจ้ะ หมวยกะบ่ค่อยสบายเนาะค่ะพี่น้อง ก็กินได้ส่ำนี้กะอิ่มพอดีค่ะ กินแล้วก็สิไปกินยาคือเก่านะคะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ เมนูนี้ บ้านๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ